แต่แป้งมันไม่ค่อยอร่อยนะแป้งมันติด
บัวลอยชาเขียว อุ๊ย
เราช่องวัดเจ
กินอะไรเธอ ฮะ
ช่องวัดเจ
ก็คนแก่คนโบราณเขากินกันลอดช่องมาซ่าน ถ้าไม่แก่ไม่กินนะ
หมวยกินเยอะมากเลยนะวันเนี้ย อิ่มบุญเนาะ พรุ่งนี้จะไปทำบุญแล้วอิ่มบุญเนาะยอมแล้วแหละ
อ๋อเหรอพรุ่งนี้ไปทำบุญเหรอ
อ๋อ
ที่ไหน
วัดหัวลำโพงเหรอ วัดหัวลำโพงเหรอ
บัวลอย
ไลฟ์มั้งนะ TikTok
ถ่ายเลยแม่
อันนี้มีไลฟ์ TikTok ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกับ Ant How to ที่นี่เลยค่ะ เยาวราชค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเดินหาของกินนะคะ กินเยอะแล้วแหละแต่ยังไม่ได้รีวิวนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเนาะหิวมากมันฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันเลยจ้า นี่นะคะวันฝนตกที่เยาวราชนะคะ โอ้โห คนเยอะมาก ขนาดฝนตกคนยังเยอะเลยนะคะ นี่ นี่คือเยาวราชเมืองไทยนะคะ มากับผู้ชาย Hey boy Hey Hey guy Hey Hi Hi นี่นะคะจิกแขกแล้วหนึ่ง แอลแล้วหนึ่ง ไม่ได้หายเนาะจิกแขก แขกจิกหรอ เออร้านนี้ร้านดังปลาหมึกแบบว่าคนต่อคิวเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห นี่เลยร้านปลาหมึกร้านดัง นี่ให้ดูก่อน ดูคนรอสิ วันฝนตกนะคะ โอ้ วันฝนตกนะคะ มาเดินเล่นที่เยาวราชเดี๋ยวดูบรรยากาศ โอ้ ดูสิคนเยอะมาก นี่นะคะเยาวราชเมืองไทยค่ะ I am survivor I am Picasso ดูนะคะฝนตกแบบ คนก็ยังมาเดินกันเนาะ คนกรุงเทพแบบชอบเดินมาก ดูสิ ปังปริเยะหมวยวันนี้จะพาไปไหนอ่ะ
ขนมหวาน
ขนมอะไร รีวิวก่อน
มันจะมีพวก มีขนมปังอันเยาวราชอ่ะ
โอเค
ไส้ทะลักอ่ะ
โอเค ตามไปเลย
พวกขนมหวานอ่ะ
โอเค let's go ถึงแล้วค่ะ อ๋อ แล้วเราก็จะนั่งกินข้างถนนนะคะ เป็น streetfood โอ้โห ฝนตก ถึงแล้วจ้า โอ้โห ฉันบอกเลยว่า ได้อรรถรสมาก ไม่เคยมาเดินวันฝนตก ถึงแล้วค่ะ เคลียร์ ร้านไหน ไปเลย เริ่มเลย
ระวังระวัง
ไปเลย ไม่เธอเดินเลย
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ฮะ บนเลย นี่ไง บนเลย อยากให้ดูบรรยากาศนะคะเยาวราช I love the way you are girl อ๋อทำไมพี่น้องฝนตกหลาย คนก็เยอะ ก็ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะคะ สั่งเลยเธอ เอาอะไรเธอ
ผมเอาไอ้นี่ไง เปลี่ยนไปนี่ดีกว่าครับลอดช่องวัดเจ็ด
โอเคนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Ant How to ด้วยนะคะ อยู่ที่เยาวราชจ้า นี่ดูร้านขนม